สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะไปทำการเรียนรู้เกี่ยวกับอารยธรรมจีนนะครับ ซึ่งเป็นอารยธรรมที่สองนะครับ ที่เราจะได้เรียนรู้ในวันนี้ วันนี้เป็นการฟัง บรรยายหรือเป็นการเล่าให้ฟังในรายวิชาประวัติศาสตร์ป ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องที่สองแล้วนะครับ อารยธรรมจีน ในอารยธรรมจีนนี้นะครับมันก็มีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราอย่างมากมายเนาะ อารยธรรมจีนนะครับ อันนี้คือต้นกำเนิดของอารยธรรมจีน Chinese Civilization นะครับ อันนี้เป็นอารยธรรมจีน ในอดีตกาลอันนี้คือโลกของเรานะครับ สังเกตดูดีๆ อารยธรรมแรกเราได้ศึกษาไปบางส่วนก็คืออารยธรรมอินเดีย วันนี้เราจะมาพูดถึงอารยธรรมจีน หรืออารยธรรมแดนมังกร ที่เข้ามามีบทบาทในประเทศไทยของเราอ่ามันจะมีบทบาทยังไง แล้วมันจะเข้าไปในชีวิตหรือวิถีของคนไทยได้อย่างไรนะครับ เราไปศึกษาพร้อมๆกันนะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้คือวัฒนธรรมจีนที่มีบทบาทในไทยนะครับ อันดับแรก ก็คือด้านอักษรศาสตร์เนาะไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมจีนนะครับ ที่แพร่หลายเข้ามาในดินแดนประเทศไทย ที่ดังๆมากที่สุดนั้นก็คือสามก๊กนะครับสามก๊กก็พูดถึงการทำศึกสงคราม การวางแผนกลยุทธ์ต่างๆเนาะหลังจากนั้นก็ไซอิ๋วนะครับไซอิ๋วหรือเฮ่งเจียพวกนี้ อันนี้ก็เป็นวรรณกรรมที่คนไทยเรามาอ่านเยอะแยะมากมาย ภาษาจีนก็มีบทบาท แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในภาษาไทยเยอะแยะมากมาย สอง ก็คือด้านการค้าขายการเดินเรือ การทำแผนที่นะครับ การใช้แบบแผนในการเดินเรือจากจีน การค้าขาย โดยเฉพาะการค้าขายกับราชสำนักไทยนะครับ รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราจะไปศึกษากันอีกที นี่คือหัวข้อที่เราจะต้องเข้าใจในวันนี้นะครับ สามนั่นก็คือด้านวิถีชีวิต การทำอาหาร การใช้กระทะ การผัด การใช้น้ำมัน การใช้ตะเกียบ การดื่มน้ำชา อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมจีนที่เข้ามา มีบทบาทในบ้านเราเยอะแยะมากมายนะครับ สี่ก็คือด้านศาสนา ในด้านศาสนานี้ก็มีบทบาทในประเทศไทยของเราเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะศาสนาพุทธนิกายมหายานนะครับเช่นมีการ รวมถึงประเพณีไหว้เจ้าการกินเจการไหว้บรรพบุรุษอันนี้เราก็จะได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ห้าก็คือด้านศิลปวิทยา นะครับเกี่ยวกับการได้รับอิทธิพลเกี่ยวกับการวาดการปั้นนะครับการวาดการปั้นพวกนี้นะครับการก่อสร้างต่างๆอันนี้ก็คือวัฒนธรรมที่เราได้จาก จีนนะครับ อันดับแรกเราจะไปทำการเรียนรู้เกี่ยวกับด้านอักษรศาสตร์ก็คือ การพูดการเขียนการสนทนาการสื่อสารนะครับ อันดับแรกภาษาจีนนะครับมีรูปลักษณะเป็นคำโดดเช่นเดียวกับคำไทยไม่มีเสียงควบกล้ำมีแต่เสียงต่ำแล้วภาษาจีนเนี่ยมันเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยอย่างไรเราไปดูนะครับ ภาษาจีนกวางตุ้งที่มีบทบาทในประเทศไทยภาษาจีนแคะ ภาษาจีนฮกเกี้ยนภาษาจีนแต้จิ๋ว ภาษาจีนไหหลำภาษาจีนเซี่ยงไฮ้ภาษาจีนหนิงโปหรือเหลียงโพนะครับและภาษาจีนกลาง เวลานี้ภาษาจีนกลางมีบทบาทกับเรามากมายนักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถพูดภาษาจีนกลางได้แล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเรียนในรายวิชาภาษาจีนมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราสามารถแนะนำตัวเราเองได้เลย我ชื่อเจี้ยวอะไรอย่างก็ว่าไป我ชื่อเจี้ยวนุ่งโลดพวกนี้นะครับอันเนี้ยมันมีอิทธิพลต่อ คนไทยเป็นอย่างมากณเวลานี้แล้วก็ภาษาจีนนะฮะมันก็เข้าไปมีส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรานะครับ มันไปมียังไงครับมันยังไงก็ดูนะครับ อ่ามันก็มีนะครับภาษาหลายภาษาจีนหลายๆอย่างที่เราใช้ในปัจจุบันนะครับนักเรียนสามารถเปิดไมค์ได้นะครับเดี๋ยวครูจะลองถามดูยังเก๋อ่ะเก๋เนี่ยเคยได้ยินไหม เก๋ อ่าเก๋เคยได้ยินไหมฮะ เคยได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ
อ่าเก๋เคยได้ยินเก๋คืออะไรครับ เก๋คืออะไรเอ่ย เคยได้ยินไหมของเก๋แกอ่ะนะเก๋คืออะไรครับ เก๋คือของปลอมนะเก๋คือของปลอม
ของปลอม
เนี่ยภาษาจีนที่เข้ามามีบทบาทในบ้านเราเยอะแยะมากมายอย่างเช่นด้านอาหารก็จะมีเย็นตาโฟเห็นไหมครับเย็นตาโฟจริงๆมันก็ไม่เย็นนะครับกว่าจะกินแต่ละทีนี่ร้อนร้อนเป่ากินก่อนนะครับชื่อมันเย็นตาโฟนะครับ ต่อมาในนั้นที่มันมีบทบาทมากเลยเยอะแยะมากมายอ่ะเจครับเจเจนี่เป็นอาหารประเภทไหน เจนี่เป็นอาหารประเภทไหนครับ อ่าเคยได้ยินไหมเอ่ยเจนี่เป็นอาหารประเภทไหน
กินเจ ผักเหรอ
เกาหลี
อ่าเป็นอาหารที่ไม่เน้นเนื้อนะครับเป็นผักเป็นอะไรพวกนี้นะครับเจนะครับอันเนี้ยก็มีบทบาทในชีวิตของเราเยอะแยะมากมาย เอาละกงเต็กล่ะกงเต็กเคยได้ยินไหม เออกงเต็กก็เป็นกระดาษเงินกระดาษทองที่ส่วนมากคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเขาจะเผาไปให้บรรพบุรุษของเขานะครับนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับ ก๊กเนี่ยก๊กก็คือเป็นเหล่าเป็นพวกเป็นกลุ่มซาลาเปา อย่างเจ้าเจ้าก็คือเสมอกันไปเลย อ่ะอย่างเล่นอย่างเราเล่นเป่ายิงฉุบอ่ะเป่ายิงฉุบกันไปเป่ายิงฉุบกันมาปรากฏว่าเจ้ากันไปแล้วเจ้าก็คือเสมอกันไปนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามามีบทบาทในบ้านเราอย่างเช่นโจ๊กเนี่ยรู้จักโจ๊กไหม โจ๊กก็คือข้าวต้มที่มันมีหมูนะเนี่ยคือโจ๊กกะหล่ำนี่นะครับก๋วยจั๊บ เยอะแยะมากมายอันสุดท้ายคุณจะถามนักเรียนอาจจะเคยเห็นและเคยได้ยินก็ได้นะครับอังโลอังโลคืออะไรครับเคยได้ยินไหม
คือเต๋าค่ะ
อังโลคืออะไรเราใช้ในชีวิตประจำวันเราเยอะแยะมากมาย
เต่า ฮังโล
ฮะ เออเต่าฮังโล
เต๋า เต๋าฮังโล
บ้านเฮาเต่าบ้านเฮาเต่าฮังโลนะครับอันนี้ก็ได้รับอิทธิพลมาจากจีนเหมือนกันเยอะแยะมากมายนะครับ
แม่ง
ต่อไป นะครับเมื่อได้รับอิทธิพลมาจากจีนเรียบร้อย ด้านต่อไปก็คือด้านการค้าขายการเดินเรือ ในด้านการค้าขายการเดินเรือนี้นะครับนี่คือสมัยก่อนสุโขทัย สมัยก่อนสุโขทัยก่อนที่ประเทศไทยจะเป็นราชอาณาจักรหรือ จะเริ่มต้นประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ การเดินเรือของจีนเนี่ยการเดินเรือของจีนนะครับจะเป็นรอยประๆนะครับจะผ่านหลายๆประเทศเนาะ ผ่านไต้หวันผ่านเวียดนามเนาะผ่านเวียดนามผ่านกัมพูชาผ่านอ่าวไทยผ่านมาเลเซียไปพม่าอันนี้คือต้นสมัยสุโขทัยก่อนสมัยสุโขทัยนะครับ อันนี้คือการเดินเรือหรือการค้าขายของชาวจีนในสมัยนั้น ต่อมาเมื่อมีการค้าขายที่ขยายอำนาจขยายขอบเขตขึ้นมาก็มีการวางแผนในการเดินเรือวางแผนที่ในการเดินเรือนะครับ อันนี้เป็นเรือสำเภาจีน เรือสำเภาจีนจะมีลักษณะแบบนี้นะครับด้านหน้าจะมีสำเภาอยู่สามอันหรือผ้าใบหนึ่งสามผ้า แต่ถ้าเป็นความเชื่อของคนที่ค้าขายนะความเชื่อของคนที่ค้าขายถ้ามีเรือสำเภาจำลองแบบนี้และมีสำเภาสามใบอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับ วางไว้ที่บ้านหรืออยู่ที่บ้านใครบ้านมันเนี่ย จะบ่งบอกถึงว่าเป็นการเรียกทรัพย์เข้ามานะครับมีโชคลาภอยู่เสมออันนี้เป็นความเชื่อของคนจีนนะครับครูก็ยังหาไม่เจอนะครับ แถวแถวร้านค้าไม่เห็นมีใครขายสำเภาแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นสำเภาแบบจีนเป็นสำเภาแบบจีนนะฮะ อันนี้ ก็เป็นสำเภาเหมือนกันแต่เป็นสำเภาแบบยุโรปนะครับเป็นสำเภาแบบยุโรปเป็นยังไงอะดูนะครับ สำเภาแบบยุโรปก็จะไม่ค่อยมีใบ ที่มันถี่เท่าไหร่แต่ด้านหลังนะด้านหลังจะมีเรือเล็กๆเห็นไหมครับเรือเล็กๆตัวเนี้ย เป็นเรือสำรวจชายฝั่งนะแต่ของจีนไม่มีนะครับแต่ของยุโรปมีแต่ที่นี้ของยุโรปเนี่ยเราจะได้ไปเรียนในชั่วโมงหน้าชั่วโมงนี้เราจะเรียนของจีนก่อนอ่าเกี่ยวกับการเดินเรือของจีน นะครับ ในการเดินเรือค้าขายของจีนแต่ละยุคแต่ละยุคมันก็จะแตกต่างกันออกไป ยุคก่อนสุโขทัยนะครับภาพภาพ ฝั่งฝั่งซ้ายมือด้านบนนะครับเส้นทางสายไหม สองพัน ปีที่แล้วนะครับ เนี่ยนะฮะนี่คือ สมัยนั้นนะเจิ้งเหอเจิ้งเหอถ้าเป็นปัจจุบันก็คือ นักธุรกิจการค้าเนาะ แต่ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกว่า ผู้นำการค้าขายเนาะปัจจุบันของว่าธุรกิจเจิ้งเหอนะครับ ได้รับอำนาจจากพระราชวงศ์เนี่ยให้เดินทางไปค้าขายยังหลายๆทวีปยังหลายๆประเทศ ไปถึงทวีปยุโรปเลยนะครับไปถึงทวีปยุโรปเลยแอฟริกาก็ไปเจิ้งเหอไปหมดเลยนะครับ นี่ประมาณก่อน สองพัน ปีที่แล้ว ต่อมาสักพักนะครับเส้นทางสายไหมของจีนฝั่งซ้ายเออฝั่งขวามือภาพที่สองด้านบนนะฮะอันนี้ก็คือการเดินทัพการค้าขายเส้นทางสายไหมนะแต่ก่อนจีนค้าขายอย่างเดียวโดยทำให้คนจีนปัจจุบันเนี่ยมีการค้าขายเยอะแยะมากมายต่อมานะครับรูปที่สามด้านซ้ายด้านล่างนะครับเส้นทางเดินเรือนะครับของเจิ้งเหอในสมัยราชวงศ์กุนหมิงเนาะ ในราชวงศ์หมิงนะครับอันนี้นะครับอยู่ในช่วงสมัยกรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยาตอนต้นกรุงศรีอยุธยาตอนต้นก็คือสมัยราชวงศ์อู่ทองเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนในกรุงศรีอยุธยาต่อไปในป ห้า นะครับ และด้านล่างก็คือเป็นฝั่งจำลองตรงนี้นะครับก็คือเป็น เรือสำเภาจำลองของเจิ้งเหอเรือสำเภาจำลองของเจิ้งเหอที่ได้เดินทางไปทุกทวีปไปทั่วทวีปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปแล้วก็แอฟริกาอันนี้เป็นเรือจำลองของเจิ้งเหอนะครับเพราะฉะนั้นคนจีนส่วนมากจะเป็นนักธุรกิจการค้าขายหมดเลยแล้วสังเกตดูนะครับไม่ต้องที่ไหนไกลเขตอำเภอฝางของของเราเนี่ยง่ายๆนะครับส่วนมากการค้าขายเนี่ยจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนหมดเลยนะครับ ในห้างสรรพสินค้าต่างๆอะไรพวกนี้เนาะ ต่อไปการค้าขายก่อนที่จะคนจีนจะเข้ามาค้าขายตอนแรกทำอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ทีหลังบริเวณตรงนี้นะครับเป็นปากอ่าวเป็นปากอ่าวหรือว่าเมืองท่า เมืองท่าของประเทศไทยปัจจุบันก็คือปากอ่าวไทยหรือบริเวณสิ้นสุดปาก แม่น้ำเจ้าพระยานะครับเรียกว่าเมืองท่าในสมัยนั้นนะครับ อันนี้เป็นคนชาวฮอลันดาหรือฮอลแลนด์นะครับเป็นการเขียนแผนที่ขึ้นมาการเดินทัพ หรือเดินเรือในการค้าขายในสมัยนั้น แต่อันนี้ เป็นเมืองท่าของไทย ในสมัยเจิ้งเหอได้เข้ามามีบทบาทในการค้าขาย บริเวณเหล่านี้จะเป็นแม่น้ำทั้งนั้นนะครับเป็นแม่น้ำเป็นลำคลองเพราะว่าในสมัยนั้นการเดินทางต่างๆต้องใช้เรืออย่างเดียวเนาะครับ และที่สุดก็คือ อันนี้เป็นกรุงศรีอยุธยาการค้าขายส่วนใหญ่จะใช้เรือสำเภาหรือเรือเล็กอย่างเดียวในการบรรทุกปัจจุบันอย่างครับปัจจุบันก็มีการใช้เรืออยู่นะครับเรือบรรทุกขนาดใหญ่ถ้าขนส่งด่วนก็คือเครื่องบินนะครับในปัจจุบันนะครับเนาะ หลังจากนั้น เมื่อกี้ครูบอกว่าคนจีนเข้ามาตอนแรกมาทำอะไรก่อน มาค้าแรงงานก่อนครับมารับจ้างแบกหาม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหลังจากนั้นเขาก็เก็บหอมรอมริบ ก็ไปทำงานที่มันสบายกว่าเป็นอะไรครับเป็นการค้าขายชามสังคโลกอันนี้จะอยู่ในยุคสมัยสุโขทัย สมัยรัชกาลที่สามของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับพ่อขุนรามคำแหงนะครับในสมัยรัชกาลที่สามในกรุงสุโขทัยจะเป็นการค้าขายแบบนี้นะครับ เป็นเครื่องชามสังคโลกคนจีนก็จะค้าขายกับชาวสุโขทัยโดยผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หลังจากนั้นในการค้าขายสมัยนั้นอันนี้เป็นยุคสมัยสุโขทัยนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่อง ชามเหมือนกันนะครับ เป็นหม้อนะครับใส่น้ำอันนี้สมัยสุโขทัยนะครับสมัยสุโขทัย ต่อมา อิทธิพลในการค้าขายของจีนก็เข้ามาในกรุงศรีอยุธยา ก็จะเป็นแจกันขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่แบบนี้มีเริ่มมีลวดลายมีรูปปลามีรูปสีขึ้นมาละ พอมาถึงอยุธยาตอนกลางและตอนปลายอยุธยาตอนกลางและตอนปลายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับบ้านเฮาห้องเครื่องเซรามิกนะครับบ้านเฮาห้องเครื่องเซรามิกทั้งหมดนี่คือเซรามิกหมดเลย แต่ มันเป็นดินละเอียดที่เอามาเผาแต่ก่อนเป็นเครื่องปั้นดินเผา ให้มันแข็งแรงพอมาถึงปัจจุบันจากเครื่องปั้นดินเผาเหล่านั้นก็กลายเป็นเซรามิกเปลี่ยนชื่อตามสหรัฐอเมริกาเออใช่เปลี่ยนชื่อตามสากลนะครับเป็นเซรามิกแทนนะครับ หลังจากนั้นเมื่อมีการค้าขายเข้ามาทำให้คนไทยเริ่มมีการค้าขายรู้จักการค้าขายรู้จักการแลกเปลี่ยน ก็จะมี ด้านวิถีชีวิตต่อมานะครับด้านวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยนั้นนะครับ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับอิทธิพลของจีนนะครับด้านวิถีชีวิตก็จะมีความเกี่ยวข้องกับจีนเกี่ยวข้องยังไง เกี่ยวข้องทางด้านอาหารนะครับในด้านอาหารก็จะมีอะไรครับมีต้มมีผัดมียำมีทอดมีนึ่งนะครับอันนี้ส่วนมากจะได้รับอิทธิพลมาจากจีนหมดเลยมีนึ่งมีทอดมีผัดมีต้มนะครับ อันนี้แล้วก็มีเครื่องปรุงรสต่างๆนะครับมีเครื่องปรุงรสต่างๆการผสมผสานเครื่องปรุงรสต่างๆเนี่ยส่วนมากก็จะเป็น อิทธิพลที่เราได้รับจากจีนนะครับ เมื่อได้รับอิทธิพลด้านอาหารไม่ว่าจะเป็นการต้มการหุงการนึ่งการอะไรพวกนี้เรียบร้อย อิทธิพลการกินอีกอันหนึ่งนั่นก็คือในวิถีชีวิตของเราเนี่ยจะต้องมีตะเกียบอ่า ของคนจีนนะครับเข้ามาจะต้องมีการใช้ตะเกียบ มีการดื่มน้ำชาน้ำชาน้ำชาก็มีสารคาเฟอีนนะฮะก็คือไม่ทำไม่ทำให้ง่วงเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นสารคาเฟอีนอ่อนๆแต่ถ้าเป็นกาแฟเนี่ยมันจะมีสารคาเฟอีนเยอะทำให้ร่างกาย ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ได้รับอิทธิพลมาจากจีนเท่านั้นยังไม่พอ วัฒนธรรมด้านวิถีชีวิตที่เราได้รับจากจีนนั่นก็คือเวลารับประทานอาหาร เราจะต้องรับประทานอาหารบนโต๊ะเช่นโต๊ะจีนพวกนี้เป็นต้นจนมาถึงปัจจุบันโต๊ะอาหารของเรามีหลายรูปแบบ มีทั้งแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีทั้งแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า อย่างในโรงครัวของเราเนี่ยมีโต๊ะอาหารไหมโรงอาหารของเราก็มีโต๊ะอาหารโต๊ะอาหารของเราเนี่ยส่วนมากก็ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนเหมือนกันแต่มันก็แปรสภาพไปตามยุคตามสมัยตามท้องถิ่นนะครับ อาจจะยาวไปหน่อยนะครับในโรงเรียนของเราต่อไป เมื่อ อ่าเดี๋ยวขอโทษดีเมื่อได้รับวัฒนธรรมด้านอาหารมาเรียบร้อยวัฒนธรรมด้านอาหารที่มีความเกี่ยวข้องกับเรามากที่สุดส่วนมากจะเป็นเส้นนะครับเป็นเส้น อะไรบ้างครับก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยขนมจีนพวกนี้เป็นต้นแป้งทำอะไรอ่ะ ก็พวกนึ่ง เช่นซาลาเปามันโถ อะไรที่มันเป็นแป้งนึ่งๆพวกนี้นะครับอันนี้ก็ส่วนมากจะรับอิทธิพลมาจากจีน อันนี้คือวัฒนธรรมอาหารด้านการกิน ต่อมาก็คือด้านศาสนาฮะด้านศาสนาในด้านศาสนาเราก็ได้รับอิทธิพลมาจากจีนเหมือนกันนั่นก็คือด้าน พระพุทธศาสนา ฝ่าย มหายานนะครับฝ่ายมหายานที่ครูพูดข้างต้นเมื่อกี้ อันนี้คือวัดจีนวัดจีนที่อยู่ในไทยนะครับวัดจีนที่อยู่ในไทยวัดนี้จะมีพระอาศัยอยู่ จะมีพระอาศัยอยู่นี่ก็เป็นวัดจีนที่อยู่ในไทยก็มีพระอาศัยอยู่เหมือนกัน พระที่อาศัยอยู่นั้นก็จะเป็นพระแบบพระวัดเส้าหลินนะครับแต่งกายแบบวัดเส้าหลินเลย แต่จะไม่มีการฝึกวิทยายุทธจักเก๊กจักเก๊กเหมือนในหนังนะครับไม่มีนะครับ ก็จะมีการ สวดมนต์เวลาสวดมนต์ก็จะมีการเคาะ เคาะอะไรก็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 แบบนั้นมี ประคำนะครับเหมือนในหนังแต่จะมาฝึกวิทยายุทธเหมือนในหนังไม่มีนะฮะแต่จะมีพระอาศัยอยู่เหมือนกัน ต่อไปอันนี้เป็นด้านศาสนาที่มีพระอยู่เป็นศาสนาพุทธต่อไป ด้านศาสนาอีกอันหนึ่งก็คือเต๋าขงจื๊อเนาะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับศาลเจ้านะครับ ศาลเจ้าเหล่านี้ก็อยู่ในไทยเยอะแยะมากมายอย่างบ้านเราก็มีศาลเจ้าฝางนะครับศาลเจ้าฝางพวกนี้ ศาลเจ้าพวกนี้ส่วนมากก็จะประกอบไปด้วย เทพเจ้า เทพเจ้าต่างๆเขาก็จะมาไว้ในศาลเจ้านี้ส่วนมากจะเป็นโป๊ยเซียนอ่าโป๊ยแปลว่าแปดเซียนแปลว่าเทพเจ้าอย่างศาสนาพราหมณ์ฮินดูจะพูดถึงเทพเจ้าหรือเทวะแต่ถ้าเป็นศาสนาที่มาจากจีนเขาจะเรียกว่าเซียนก็คือเทพโป๊ยเซียนก็คือแปดเทพนั่นนะครับ ไม่ใช่ดอกโป๊ยเซียนนะครับดอกโป๊ยเซียนคือดอกโป๊ยเซียนแต่ถ้าโป๊ยเซียนนี่ก็คือเทพแปดทิศ นะนักเรียนสังเกตดูไม่ว่าจะเป็น อินเดียไม่ว่าจะเป็นจีนยุโรปพวกนี้เขาจะมีความเชื่อเรื่องทิศทั้งแปดหมดเลย ทิศทั้งแปดแปดทิศเนี่ยก็จะมีเทพเจ้านักเรียนสังเกตดูนะครับกระจกบ้านอ่ะ หรือกระจกร้านค้าที่มันมีแปดเหลี่ยมนะครับมีแปดเหลี่ยมและมีหยินหยางอยู่ข้างในอ่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่า กระจกแปดด้านหรือกระจก เทพแปดเซียนอะไรพวกนี้แล้วแต่เขาจะเรียกนะครับ หลังจากนั้น ด้านศิลปะวิทยาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพ การปั้นการก่อสร้าง สิ่งเหล่านี้เราก็ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนอย่างเยอะแยะมากมายนะครับได้รับอิทธิพลมาอย่างเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นกุฏิของพระสงฆ์ ก็จะได้รับอิทธิพลมาจากจีนนะฮะเช่นลวดลายต่างๆลวดลายมังกรนะครับ ลวดลายหงส์อะไรพวกนี้นะครับก็จะได้รับมาจากประเทศจีน แต่เป็นวัดพุทธนิกายเรานะครับอ่ะอันที่สองภาพที่สองก็จะเป็น อิทธิพลมาจากประเทศจีนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเจดีย์นะครับเจดีย์ที่มีสี่ชั้นเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาจากจีนเหมือนกัน ศาลาบำเพ็ญกุศลแบบนี้เราก็เห็นนะครับก็ได้รับอิทธิพลมาจากจีนเหมือนกันอ่าเห็นไหมครับเยอะแยะมากมาย เนี่ยส่วนมากได้รับอิทธิพลมาจากจีนวัดนี้ก็เหมือนกัน เป็นลายกระหนกไทยแต่ผสมผสานไปด้วยทรงจั่วของ จีน ด้านปัญญาหรือด้านมุมมุมด้านซ้ายมือเนี่ยครับก็จะเป็นรูปมังกรนะครับหลังจากนั้นก็จะมีเจดีย์ขนาดเล็กหรือบ้านเราเรียกว่าสถูปเนาะบ้านเราเรียกว่าสถูปคนจีนเขาจะเรียกเจดีย์ก็จะผสมผสานกันอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มันก็ได้รับผสมผสานกันไปแต่ถ้านักเรียนเห็นด้านหลังสุดนะครับ ด้านหลังสุดเนี่ยก็คือสถาปัตยกรรมของไทยไม่ค่อยมีลวดลายนะครับไม่ค่อยมีลวดลาย มีสีเดียวๆก็ซ้อนกันสองสีสามสีแค่นี้นะครับ ต่อไป อันนี้ก็เป็นวัดไทยวัดไทยเนี่ยจะมียักษ์อยู่สองวัด มียักษ์วัดไทยกับยักษ์วัดจีน ยักษ์วัดไทยเนี่ยจะเรียกว่ายักษ์วัดแจ้งนะครับวัดแจ้งวัดแจ้งหรือวัดอรุณราชวรารามก็คือวัดที่พระเจ้าตากสินมหาราชทรงยกทัพแล้วก็ไปพักตรงนั้นนะครับตอนแจ้งพอดีตอนเช้าจึงเรียกว่าวัดแจ้งอันวัดนั้นก็จะมียักษ์อยู่สองตนเหมือนกันแต่เป็นทรงไทย แต่อันนี้เป็นยักษ์เหมือนกันแต่เป็นยักษ์ของจีนอยู่ที่วัดโพ วัดโพกรุงเทพมหานครนะครับแต่เป็นยักษ์ของจีนซึ่งจะมีสังเกตดูนะครับมีหอกมีดาบไม่เหมือนกับยักษ์ไทยเลยนะครับมีหนวดเขาลุงลังเออไม่ใช่ลุงลังก็สวยงามอยู่นะครับก็จะยืนด้วยท่าทรงเอ่อเครื่องทรงที่เหมือนทหารนะครับ อันนี้เป็นยักษ์ของจีนอันนี้ยักษ์วัดจีนนี่อยู่ยักษ์วัดโพ ยักษ์ตัวนี้อยู่วัดโพยักษ์ไทยเนี่ยอยู่วัดแจ้งคนละที่กันนะครับ ยักษ์ในประเทศไทยมีสองวัดก็คือวัดโพกับวัดแจ้งวัดโพนี่เป็นยักษ์จีนนะครับ หลังจากนั้น เมื่อมียักษ์แล้วอิทธิพลที่เราได้รับจากจีน เข้ามาสู่ในศาสนา เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมประติมากรรมนะครับจิตรกรรมเหล่านี้ก็คือ ที่เป็นสัตว์อยู่ข้างหน้านะครับถ้าบ้านเราก็จะเป็นสิงโตนะครับบ้านเราก็จะเป็นสิงโตอยู่หน้าวัด แต่ของเขาไม่เรียกสิงโตครับเขาเรียกผีเสียก็คือสัตว์ประมาณสิบสัตว์มงคลเก้า เก้าอย่างสัตว์มงคลเก้าอย่างนะครับจะผสมผสานอยู่ในตัว เพื่อป้องกันพยานอันตรายที่จะเข้าไปสู่ในคุ้มในวังในเมืองในบ้านในวัดอันนี้เขาเรียกว่าผีเสียเป็นสัตว์มงคล ของคนจีนที่เราที่เราได้รับอิทธิพลมาจากจีนนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ต่อไปหลังจากนั้น เกี่ยวกับอิทธิพลที่เราได้รับจากจีนนะคือเทพ เทพต่างๆที่นักเรียนเห็นรูปเล็กๆนะครับอันนี้เป็นเทพ อ่าเขาเรียกว่าแปดเทพหรือแปดเซียนแปดเซียน หรือถ้าเป็นภาษาจีนก็ป่วยเซียนนะครับเซียนก็คือเทพป่วยก็คือแปดป่วยเซียนก็คือแปดเทพ เทพทิศเหนือเทพทิศใต้เทพประจำทิศป่วยเซียนแปดเซียนก็คือเทพประจำทิศทั้งแปดนะครับทิศเหนือก็มีเทพของเราของไทยเราก็มีนะครับ อย่างทิศเหนือก็เทพอุดร ของเรา เทพก็มีชื่อต่างๆกันไปของไทยก็มีอีกชื่อหนึ่งของอินเดียก็มีอีกชื่อหนึ่งของจีนก็มีอีกชื่อหนึ่งแต่ของจีนนี่จะได้รับความนิยมมากกว่านะครับเซียนของจีนเนี่ย จะได้รับความนิยมมากกว่าโป๊ยเซียนนะครับแล้วก็อยู่ในหลายๆที่แม้แต่ในกระจกป้องกันภัยอ่ะกระจกแปดเหลี่ยมเนี่ยที่ป้องกันพยานอันตรายเรียกทรัพย์เรียกทองนะครับที่เอาติดตามร้านค้าบ้านเรือนก็มาจากตัวนี้เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเนาะหลังจากนั้น สิ่งเหล่านี้ คืออารยธรรมที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศไทยที่เราได้รับ อิทธิพลมาทั้งทางตรงทางอ้อมเข้าสู่ในประเทศไทยและที่สำคัญที่สุดมันจะมีอีกประเพณีหนึ่ง ประเพณีกินเจ ในประเพณีกินเจเนี่ยมันจะต้องมีมหรสพเกิดขึ้นนั่นก็จะต้องมีการเชิดสิงโตจะต้องมีการเชิดสิงโต ถ้าสิงโตเข้าบ้านใครบ่งบอกถึงว่าบ้านนั้นชุมชนนั้นจะได้รับความสงบสุขมีความสุขสมบูรณ์ มากมีด้วยทรัพยากร แก้วแหวนเงินทองนะครับ อยู่ตลอดเวลาอันนี้เราได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีน มีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมครูได้อธิบายอะไรตกหล่นไปถามเพิ่มเติมได้นะครับ
ไม่มีค่ะ
อย่าเพิ่งออกนะครับขอเช็คชื่อก่อนคนที่เข้าวันนี้จะได้คะแนนจิตพิสัยฟรีๆแบบไม่ต้องทำอะไรคนละสองคะแนนนะถ้าถ้าเรียกชื่อผิดก็บอกด้วยนะครับ
เย้ ว้า ว
อ่าพิทยาเนาะธัญ
ค่ะ
ต้องเปิดกล้องเขาค่ะ
ลักษณ์
ค่ะ
อ่าไม่ต้องเปิดก็ได้พอดีครูเห็นชื่อแล้วครับครูเห็นชื่อแล้ว อ่า
โอเค
โอเคค่ะ
อ่าตึงไหนแล้วนี่ เข็มจิลาธัญ
ธัญลักษณ์
ลักษณ์ชนะสอน มินิจีนชัยวุฒิมินิจีนนี่ไหนนี่เลขที่ตัวไหน ครับผมอ่าไปเรื่อยๆกันเนาะ ชัยวุฒิยานัชลา ณัฐนันท์ อ่าทัชพลวงศกรภูฟ้าภูริจิมนจิลาเออมนสิชาเมธินวรชพรใคร ไม่ได้ยินชื่อบอกด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้คะแนน
กินแล้วค่ะ
ได้ยิน
โอเคคนที่ครูขานชื่อไปคะแนนจิตพิสัยฟรีๆสองคะแนนแค่เข้ามาฟังครูบรรยายก็ได้สองคะแนนแล้วครับวันนี้ไม่มีงานนะครับไม่มีในงานไม่มีชิ้นงานไม่มีอะไรทั้งนั้น
โค
มีแต่ฟังบรรยายจากครูอย่างเดียว
เย้ครูเดี๋ยวหนูบอกไปนะ
ในวันอังคารเออไม่ใช่ในวัน
จะข้ามจะได้
วันวันพฤหัสถึงจะมีงานนะครับในวันพฤหัสถึงจะมีงาน ในวันนี้ไม่มีอะไรแล้วใครอยากจะถามอะไรก็ถามใครไม่ถามก็อนุญาตให้ออกได้นะครับ
โอเคค่ะ
ค่ะครู
สวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายับาย
บสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับแล้วผู้อะครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้เอามาจากไหน
อะไรนะครับ
ผู้
สามารถ
ผู้เละ
สามารถออกได้ครับสามารถออกได้สามารถออกได้ ออกได้เลย
ครับแล้วผู้มาจากวัฒนธรรมไหนครับ
ฮะ
ผู้มาจากวัฒนธรรมไหนครับผู้แล้วก็
พวกมาจากวัฒนธรรมจีนครับวัฒนธรรมจีน เครื่องดอกไม้ฟงดอกไม้ไฟอะไรพวกนี้ส่วนมากมาจากวัฒนธรรมจีนหมดเลยครับ
อ๋อค่ะ คุณครูค่ะ
ครับ
คุณครู ออกเลยได้ก็ค่ะ
ออกได้ครับออกได้ออกได้วันนี้ไม่มีงานครับออกได้ แค่มาฟังครูอธิบายและบรรยายเฉยๆนะครับ ให้เกิดความรู้ความเข้าใจสามารถออกได้นะครับสวัสดีครับผม